สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Ploy Premium Car เช่นเคยนะคะ แน่นอนว่าเจอกับพลอยก็ต้องเจอกับรถสวยๆ แต่ก่อนที่เราจะมาชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของพลอยด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปรถสวยๆที่พลอยได้นำมารีวิวค่ะ พิกัดร้านของพลอยนะคะ ก็อยู่แยกมีนบุรีตรงข้ามกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์หากใครที่มาไม่ถูกก็โทรพลอยตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพิเศษนิดนึงไม่เคยได้รวมพลขนาดนี้นะคะณจุดจุดนี้คือจุดรวมพลนะคะ ของสต็อกรถครอบครัวสุดยอดขายดีของที่ร้านพลอยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครได้เห็นภาพข้างหลังพลอยแล้วนะคะ เอฟ ซี ที่ได้ติดตามพลอยอยู่ถ้าสนใจหรือชอบคันไหนนะคะ รีบโทรหรือรีบยกหูมาเลยนะคะ เพราะไม่ฉะนั้นจะพลาดแน่นอนทุกคันที่พลอยมีข้างหลังพลอยนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถบ้านแท้ๆนะคะ มีเล่มจริงให้ดูทุกคันนะคะ วันนี้พกเล่มมาให้ดูถึง ห้า เล่มนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคันที่พลอยมีมีเล่มจริงให้ดูจ้า ค่ะและสำหรับนี่นะคะก็คือเล่มจริงสำหรับรถข้างหลัง ห้า คันที่พลอยบอกแล้วว่ามีเล่มจริงให้ได้ดูกันนะคะ และทุกคันที่มีก็คือเป็นรถบ้านนะคะ ถ้าเกิดใครซื้อเงินสดบอกเลยนะคะ ไม่มีเก็บแวตใด ๆ ทั้งสิ้นจ้า ค่ะเดี๋ยวเราก็เปิดวาร์ปกันที่คันแรกเลยนะคะ ของรถครอบครัวที่ขายดีมากๆนะคะ คันนี้นะคะก็เป็น Isuzu Mu เซเว่น นะคะ เป็นตัว สามจุดศูนย์ วี จี เอส Turbo นะคะ คันนี้จะได้เป็นปี ศูนย์หกจุดศูนย์เจ็ด นะคะ แน่นอนค่ะ คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆ มือเดียวป้ายแดงด้วยนะคะ สภาพของคุณปู่ท่านนี้บอกเลยว่า กู๊ดกู๊ดเก๋มากเลยนะคะ ด้วยตัวไฟด้วยตัวกระจังหน้าเป็นที่รู้จักของทุกคนอยู่แล้วนะคะ ในตัวนี้นะคะภายในของเขาค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าจะไม่ทำให้ทุกคนได้ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะราคาของเขาเบาบางมาก แล้วก็ออปชันที่มีในรถคันนี้นะคะ ซึ่งเป็นรถหลักล้านนะคะ วันนี้แค่หลักแสนเองพลอยทำคลิปรีวิวคันนี้ไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไปคลิกดูกันนะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ติดตามพลอยก็ติดตามซะนะคะ จะได้รถบ้านสวยๆไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันนะจ๊ะค่ะสำหรับยี่ห้อต่อไปนะคะ นั่นก็คือ Mitsubishi Pajero นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้มีกันถึง สาม คัน แล้วก็มีโอกาสที่เขาแบบมารวมพลกันครบถึง สาม ปีนะคะ นั่นก็คือปี สองพันสิบสอง ปี สิบสาม แล้วก็ปี สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในแต่ละมีในแต่ละปีเขามีอะไรที่ต่างกันไปบ้างนะคะ มาชมกันที่คันแรกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็น Mitsubishi Pajero ค่ะ เป็นตัว สองจุดห้า จี ที ปี สองพันสิบสอง นะคะ ในตัวนี้นะคะ กระจังหน้าด้านหน้าของเขาก็จะยังเป็นซี่โครเมียมนะคะ เป็นซี่ฟันปลาฉลามนะคะ ค่ะ ก็สำหรับภายในของคันนี้นะคะ จะได้เป็นภายในสีครีมนะคะ และก็ตัวก้านแม็กของเขาในคันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวลายแม็กก้ามปูนะคะ คันนี้จะได้เป็นหน้าเป็นดิสนะคะ แล้วก็ดั่งเป็นดัมนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่คันต่อไปนะคะ คันนี้ก็เป็น Mitsubishi Pajero นะคะ เป็นตัว สองจุดห้า จี ที ปี สองพันสิบสาม นะคะ ในตัวหน้านี้ก็จะยังเป็นหน้าซี่ฟันปลาฉลามอยู่นะคะ ก็ภายในของคันนี้นะคะ จะได้เป็นภายในสีดำทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ในตัวของก้านแม็กนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นลายก้ามปูเหมือนกับตัวปี สองพันสิบสอง อยู่เหมือนเดิมนะคะ ในตัวของปี สองพันสิบสาม นะคะ ด้านบนจะมีจอเพดานที่เป็นจอกลางติดรถออกมาตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะคะ ในตัวนี้เนาะก็จะยังเป็นหน้าเป็นดิสนะคะ หลังเป็นดำอยู่นะคะ ไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเปิดวาร์ปมาที่คันนี้ต่อเลยนะคะ คันนี้ก็เป็น Mitsubishi Pajero นะคะ เป็นตัว สองจุดห้า จี ที ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ซึ่งมีอะไรที่ครบในหน้านี้ พอเป็นหน้าก่อนที่จะเป็นหน้าใหม่ Minor Change นั่นก็คือหน้าพนมนะคะ ในหน้านี้นะ หลายๆคนน่าจะรู้จักเลย ภายในของคันนี้นะคะ จะได้เป็นภายในสีดำ แล้วก็จะได้จอกลางด้านบนที่เป็นจอเพดานนะคะ ที่ติดรถมา แล้วก็มี Navigator ด้วย และที่สำคัญคันนี้นะคะ เขาจะได้เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อครบๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ล้อของคันนี้ต่อนะคะ ก้านแม็กของเขาก็จะมีฟังก์ชันที่เปลี่ยนขึ้นมานะคะ หน้าก้านแม็กก็จะสวยขึ้นกว่าเดิมนะคะ ทันสมัยด้วยนะคะ ในหน้าก้านนี้เนาะ นี่เห็นไหม ในตัวของปี สิบสอง สิบสาม จะเป็นลายแม็กก้ามปูอยู่นะคะ ในหน้านี้ก็สวยแล้วปัดสวยมาก และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูในช่วงด้านท้ายนะคะ ของตัว Pajero ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ซึ่งพิเศษขึ้นมานะคะ ก็ที่ไฟของเขานะคะ จะมีแถบแบบนี้นะคะ เป็นสีเงินเงินสว่างๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ในตัวปี สองพันสิบสาม นะคะ จะยังเป็นแถบสีส้มอยู่นะคะ อันนี้ก็คือจุดเปลี่ยนระหว่างปี สิบสาม กับ สิบสี่ นะคะ ก็จะมีออปชันที่ต่างกันขึ้นมานะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปดีกว่านะ อ่า ทุกคันที่มีนะคะ เป็นรถบ้านทุกคัน แล้วก็เด็ดทุกคัน และยิ่งคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นของหายาก ราคาแข่งมากๆนะคะ เป็นที่ต้องการ บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ เป็นรุ่นตามหาสำหรับรถครอบครัวที่ขายดี แล้วก็คนนิยมมากๆเลยนะคะ จะไม่พูดชื่อเขาเลยก็ไม่ได้นะคะ คันนี้ก็เป็น Toyota Fortuner นะคะ เป็นตัว สองจุดห้า วี Midnight Shine นะคะ เป็นตัวปี สองพันสิบห้า นะคะ ค่อนข้างที่จะสวยมากๆสำหรับคันนี้และคันนี้นะคะ เพราะต้องบอกก่อนว่าได้ทำคลิปรีวิวเต็มไว้ให้ได้ชมกันแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครได้เห็นตอนนี้ อาจจะอยากดูความสวยของเขาเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปคลิกชมคลิปกันได้นะคะ ในตัวนี้นะคะที่ความของเขา ในตัวนี้นะคะความพิเศษของเขาในตัว Midnight Shine นะคะ ก็จะมีโคมไฟนะคะที่เป็นลมดำๆนะคะ ภายในด้านในของโคมนะคะ แล้วก็จะมีด้านนี้ที่เป็นสีดำนะคะ ในตัวของ Midnight Shine และอีกจุดสังเกตหนึ่งนั่นก็คือตัวก้านแม็กค่ะ ตัวก้านแม็กของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำเหมือนแบบกาไฟเลย กาไฟ iPhone นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้นะคะก็จะได้เป็นหน้าเป็นดิสหลังเป็นดำนะคะ การขับขี่ของคันนี้ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ทุกคันที่พลอยได้กล่าวมาแล้วก็พาดูกันคร่าวๆนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้มีโอกาสที่มีรถครอบครัวก็เยอะอยู่นะ คือเขาอยู่ครบกันจริงก็เลยมารวมพลใน อี พี นี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ เอฟ ซี นะคะ ที่รอรถครอบครัวจากช่อง Ploy Premium Car อยู่ทุกคันที่พลอยมีนะคะพลอยคัดสภาพแล้วก็เลือกสรรคัดมาแบบ เกรดพรีเมียมจริงๆนะคะ ทุกคันที่มีมีเล่มอย่างที่พลอยแจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากดูรีวิวคันไหนเพิ่มเติมนะคะ ทาง inbox หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดของแต่ละคันได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ อี พี นี้นะคะ เปิดคลังเปิดสต็อกสำหรับรถครอบครัวที่ขายดีที่สุดของร้านพลอยเลยนะคะ และทุกคันที่พลอยมีบอกเลยว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากจะชมรีวิวต่อนะคะ ต้องกดติดตามไว้เพราะรถทุกคันของพลอยนะคะ มาไวไปไวมากๆ สภาพคัดสรรนะคะ ขายเองรีวิวเองนะคะ ทุกคนที่ซื้อรถที่ร้านพลอยจะได้รับการบริการจากตัวพลอยเองเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ถ้าเกิดชอบหรือถูกใจสามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจพลอยได้นะคะ ติชมได้นะคะ จะได้เอามาปรับปรุงแก้ไขนะคะ อี พี หน้าจะได้มีอะไรที่เห็นที่ อี พี หน้านะคะ จะได้มีอะไรที่พิเศษขึ้นมา แล้วก็ใครอยากได้อะไรเดี๋ยวจะจัดให้ตามคำขอเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจ support ตลอดนะคะ บ๊ายบายค่ะ